ชาดเป็บตีเลยนายอ้อเสียคันอีกหรกฮ่าฮาฮ่าฮ่า่า่าน่า่าาน่าฮ่่าฮ้า่าาฮา เวลานะนลาดสาลาดซาลาดสาราตามปอนไซน์เนาะจะเหเป็นดูมาเนาะัน,น,น,นพวกเขาเนี่มันว่าเป็นทีมในการสำรวจป่าเขา,าคุค้ป่าปะป่าบ้านเฮามีเพป่าจะมีเจ <c oughs> ้านน อะไรมีนาะมันมีปลาวดปตวันปลาขวนมันมีเนาะยุยาหนมีเคยมีแถวไเขา้องนี้ปลาอย่างไหท่ันผมมีปลาปลาดินปลาปากปลาจ้ากปลาปลาเค่อาเออปลาคมปลาเปลาเครื่องอยู่แล้ ตามหมอมปัจจักปานามป่าเจส่วนไหลนี่ต้องน้ําไปหน่อยอีนี่วางเฮานี่ปลาผมนี่แหมีมีวางสงวนเนาะมีวงสวปลาตัวนี้บ่มีแต่ตะกี้นี่เคยมีได้ปลานี่ยาได้เนาะิเนาะแต่ตอนนี้บ่มีละตอนนี้แต่ว่าสิมีอ่ะบู่เฮากบไปซอกแต่ว่าเฮาลงวาง้านในส่วนหลบ่เห็นเนาะบ่เห็นนาเนาะ ต้งห้ามเฮานี่ห้ามห้ามเด็ดขาดวะหรือว่าห้ามเฉพาะมีคนลอยล่องยรือ <c> น <oughs> <c oughs> ี่ประมาณนี้ไม่ใช่ไหนห้ามห้ามเด็ดขาดขาดกับปราดยอนวี่ปอมันดใรับดูสิกินี่กำลังทำอันเด็ดอนเด็ดนู้แต่ว่ามันมีคนไหลขโมยอันไปขโมยเอากับบงูเนอนเพราะควันนี่ลงลงไปอีก ม่น่นอดมือขวาันมีไป่นีนมีว่ามีอไรนี่บพี่จีนมีหลายเนาะเขาเนาะาปิด้าปลายไว้เนาะตอนนี้เขมีละบ้านเฮาเนี่ยนีลงไปมือขวาก็มี น้ำอุ้มมาป้องป้องอยู่มักงขวดม,ม่และโอเคไปจากที่ไหนเนอนี่ก็เป็นฟังของชาวบ้านลาดสร้าง มันเป็นลานสร้างเดอ้อลาดสร้างมาแล้วก็ต้องลองิึงและจัดไปสนะ เห็นตลอดตามตามโอเคได้ลนะแหมเป็นปลาของทานปูหมดอดซาบะเลาหรือว่าปลาสูตร <c oughs> จากซิกเน็ลฮุกมาสตาร์ดอันนี่เป็นสยามสปูนสุดยอดเลยีฮ50ปอยปลาไปกลับคืนสู่ธรรมชาติบายสุดยอดเลย đó là bạn Hãy subscribe cho kênh นี่สเป็นคุกสุดยอดเลยเฮงไหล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 เอาเงินเตๆๆอ๋อเอาสิออกแล้วเนี่ยโอ้โหมีออกเหนปลาไหมสุดยอดเลย โอ้ตัวน้งงามเนาะสำเร็จจนได้ปลากังปลาขังปลาคว้านสายน้ายดักสยามสมุน อ่านี่พยายามสปูนสกันฮุกของมัสตาร์ดพอกิ๊ฟเฟอร์ไหมกิ๊ฟเฟอร์อรอรกิเปอร์ในกระเป๋าสกันฮุกมัสตาร์ดของ สปูนเป็นของสยามสปูนเจ้าคันไอรอนแมนอ่าไอรอนแมนมาเลเซียเป็นคันซี่ทนอนเจ้าสุดยอด <c oughs> อะอปูปล่อยปลาเฮ้ยไปเดี๋ยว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 เจ๊เย็นอ้าวไป

สุดยอดสุดยอดเลยอบมลอยสุดของของเฮามีมีจักหวังแม่ละ วังเป็นวังนี่หรอเ,เรจ้าเจ้า,อ,า,าอ๋ออันนี้ของบ้านแต่ว่าอยู่อยู่ลุมมันเป็นบังยาบูเป็นบงังขามแต่ว่าบูมีพุทธาลงใดอะไรนะลุ่ง <laughs> เอเอามาแล้วก็ต้องลองแล้วเ,เจ้า <c oughs> ไปทำหน่นเนาะ <c oughs> ต้องสุดเลยบ่อยคบแสงน,นี่เป็นกรรมวิธีในการต้มเหล่าขาวมีหัวเสื้อหัวเสื้อแบบคักเลยตัวนี้นี่เป็นอีกโค้งหนึ่ง มีการกันตองอยางดีเลยเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านพรสวรรค์เมืองขวาแขวงคงสารีเดอร์ที่บอกให้เป็นวิธีสวิตยำแรงของชาวบ้านที่มีวิธีสวิตแบบเรียบง่ายสบายสบาย ผมใส่น้ำสักเครื่องสักเครื่องเดอ้อนี่มันตีเครื่องเดอ้อเป็นการซักเครื่องบมต้องใส่จักซักผ้าบวต้องเสียค่าไฟฟ้า,ฟาเสียแต่ค่าพลังงานตัวเองก็พอแล้วเป็นการออกกำลังกายนำอีกแมนบ๊ เดี๋ยวออกกําลังกายน้ำอีกเนาะออกแข่งงานน้ำอีกเป็นทริปพิเศษนะจิจัดไทยทานผู้ชมทางบ้านได้เห็นกันสภาพการเดินทางต้องบอกได้ว่าต้องเป็น4คูณ C เท่านั้นถึงจะมาได้แต่ว่าเปน4คูณนี่โอ้จับยากเลยหนึ่งเด้อเพราะว่าเส้นทางในคนอ่อนข้างจะหยุดยากหลาย ก็เป็นอย่างว่าซีผมเอาเป็นซีแบบฟิชชิงเอเวนเจอร์อยู่แล้วนะครับผมออฟโรดน้ำอีกอสายน้ำดังกล่า,า,าวธรรมบสมเป็นสายน้ำที่จะไหลมาจากสสเวียดนามแราก็เป็นสายน้ำแห่งเส้นเลือดอีกสายหนึ่งของประเทศลาวเพราะว่าสายน้ำดังกล่าวนี่เนาะนอกจากจะให้ธปรมบสมทำมาหากินในการที่จะเลี้ยงสัตว์และก็ปลูกฝั่งแล้วเนาะ ก็ยังเอาสายน้ำดังกาวนี่ผันเป็นพลังงานไฟฟ้าให้ฟประสซนของเรานี่เดี๋ยวสุมไสกันจดมีแสงสว่างกันแต่ว่าจะกระตามเนาะต้นน้ำดังกาวนี่ก็จะมีการอาลคักษาทรัพยรธรรมชติโดยเฉพาะสัตว์น้ำแล้วก็สั์บกต่างๆความกับสิวายนาพันธให้มีความสมสมบูรณ์แต่ว่าความสมบูรณ์ดังกาวนี่สินน้อยหลายขนาดใดนั้น มีแม่นสายน้ำผี่เฮาจะลงทำการสำรวจกันสุดยอดเลยความงาม,มไปยามอยู่ปากิ๊บกิกิ๊บเป๊บกปกิ๊บกินน๊บกิ๊บิ๊บ ยอดเลยนี่ไมจะมาปากขังหรือปากังโอ้โดึงเสาเสือกมหลด จุ๊บนานเลยโอ้โหที่สุดที่สุดที่สุดถัอยู่ปากกังยุ่สุดเลยยอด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 โอ้ยเราจนได้อะความยิงเด้อความยิงเด้อมาอีกแล้วมาอีกแล้ว

ปากระด่วปาขังดึงเดียวในโลกที่ประเทศลาวอ

บรรยายนใ่าดเลยแนผู้สมสุดยอดเลยเอาคิดไม่คุคิดไม่นปล่อยไปเลยปัดคลนคธรรมชาติสุดยอดสุดยอดสน้ล่าทางน้ำลาอปูกำลังจะปล่อยปลา

น,นั่นแหละบาดิตั้งขึ้นตั้งคันคันขึ้นอืออออือเอาแล้วเอาแล้วบ่าดิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว,ล,ว,ล,วลงน้ำเลยปูลงน้ำเลยสูบมันอยู่นำ้ำไอ้ไอ้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้ตั้งคันไว้สุดยอดเลยบา่าดิสุดยอดอือดึงออกมาดึงออกมาตั้งันไว้ ขึมนไปนอืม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 อปัดใส่เดียวกันเลยปู่นัดเดียวกันเลยอือปู่พยายามอยู่สอมมือ <c oughs> โดดจนได้อือดึงออมาดึงออมา <c oughs> <c oughs> บมมีรถโมมีรถขอเต็มๆมปน,นี่แหละโมมีรถไอ้ปูเงยี่ <c oughs> ย่าฮ่าสุดยอดสุดยอดสุดยอดจับพางกันไว้นี่จับพางไว้โอเคอเคืมอ่า สุดยอดเลยอาของแรกในชีวิตที่ตกได้เองจบได้เองเราจะทำการปลดปล่อยมันเราไปสู้ธรรมชาสตร์เราโดนโดนโดนนดนกันนเด้อ เอาไปล่างปากกูล่างนีเ่เอาไหมคเอาไหมเออแบบอือเอาเลยนะไปแล้วไปแล้วไปบายโมยอมไปแค่กวานี้อ,อ,อืม การตามล่าหาป่ากินคนตอนนี้รู้สึกว่าป่ามันกัดคนแท้ๆได้เลือดเลยยอดสุดยอดนี่ไม่ต้องทานปูหักหลายจังมือจังมือจังมือนำมันจังมือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ในวันที่สิบสามเป็นเหนือก่อน <c oughs> เออเหนือละมาลงมาก้าโอ้สุดยอด เกือบดังเนาะเกือบดงังอ่าสัำพัดสบกันไม่ในสวิตโอทานปูสุดยอดเลยอ่าะผม่าขอบใจทู้ชสมทั้งบ้านที่ติ่ตามสมเด้อพ่อกันไม่มือหน้าสบายดี